รถเก๋งทรงสปอร์ตซีดาน ตัวท็อปรุ่นพิเศษครับ แน่นอนครับ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำในส่วนของตัวรถ TOYOTA COROLLA ALTIS โฉมหน้าใหม่ All New Minor Change ครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นรถบ้านแท้ ๆ เลย มือเดียวป้ายแดง ประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้ครับ ในส่วนของโฉมก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นโฉม Minor Change โฉมปัจจุบันครับ หน้าตาดูสปอร์ตเท่ๆครับ มีชุดแต่งมาให้พร้อมครบทั้งตัวรถเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นตัว GR Sport ครับ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมเส้นเล็ก หนึ่ง เส้นครับผมนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาครับ มีพวกระบบเรดาร์ต่างๆครบถ้วนเลย ส่วนไฟหน้าครับของเดิมนะฮะติดมากับตัวรถแบบโปรเจคเตอร์ครับ ภายในคุมโทนสีดำ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับ เหลี่ยมสันเดิมๆเลยนะครับ สีดำเท่ๆหล่อๆดุๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวล้อนะครับเป็นปัดหน้าเงาขอบ สิบเจ็ด ครับ ก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ ห้า รูได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างครับ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับระพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวและมีระบบ blind spot มาให้ครับผม ภายในครับแน่นอนก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีตกแต่งตัดลวดลายนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถเข้าไป ด้านหลังเดิมๆเช่นเดียวกันครับนะดูดีไซน์แบบสวยเลยนะ ไฟท้ายเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี เต็มเส้นนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี หมด ตกแต่งคิ้วโครเมียมนะครับ ลากยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวาครับ กล้องหลังติดกับตัวรถก็มีมาให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีให้ สอง จุดโลโก้อยู่ครบครับ นี่โลโก้ จี อาร์ Sport แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเก็บของเนี่ยกว้างอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับเขาสามารถพับได้ด้วยนะ เป็นแบบ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ โครงสร้างหลักๆครับ พวกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ก็จะเป็นนะฮะตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นยางยางอะไหล่ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับ กับด้านนอกเลยนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะ สีดำล้วนนะครับ พวงมาลัยหนัง multifunction แอร์แบ็กเจ็ดใบครับนะออปชันที่เราเห็นหลักๆเลยก็จะมีล็อกเลนนะครับ ช่วยเบรกนะครับ Adaptive Cruise Control มี Paddle Shift นะครับ แล้วก็มีตัว Head Up Display ด้วยนะครับ ส่วนเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเช่นเดียวกันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด โล ส่วนจอเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานแบบแนวตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนขนาดประมาณ สิบ นิ้วได้นะครับ ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรปกตินะครับ แอร์ครับเป็นออโต้ครับผมนะตัวสติกเกอร์กันรอยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ลอกเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ ก็จะมี คิ ไอ Charger Wireless นะครับ หรือว่า Wireless Charge นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ได้ทั้ง Apple และก็ Android นะครับ แต่ว่า Android เนี่ยจะได้บางรุ่นนะครับผมส่วนเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตมาให้ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงสปอร์ตนะจะมีตัดลายสีแดงแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงครับ ตรงหัวเบาะเนี่ยจะมีโลโก้ จี อาร์ แบบนี้นะฮะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สภาพเบาะสมบูรณ์สวยกริบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ได้อะไรบ้างเนาะด้านหลังก็จะมีช่องเก็บของให้ สอง ช่องนะครับมีที่พักแขนให้นะครับที่วางแก้วนะครับ แล้วก็มีแอร์ตู้หลังให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเขาสามารถพับได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนี่พับได้แบบนี้เลย ก็จริงๆแล้วก็สเปคแล้วก็น้องๆแคมรี่เลยนะครับผมนะ Toyota Corolla Altis ครับโฉมหน้า All New Minor Change หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ รายได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทก็ออกรถคันนี้คนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ หรือว่าถ้าซื้อสดเนี่ยประหยัดลงไป สองแสน ครับ เพราะว่าคันนี้จบราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลย เป็นรถที่ไม่มีแวตนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ใครอยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับก็เรียนเชิญเลยครับ บริษัท Thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าครับผมสำหรับวันนี้ผมไอ Thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ